โอ้โห ร่วงหมด นี่ โอเคครับปืนเคลียร์ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai นะครับ สำหรับ อี พี นี้เราก็มาอยู่กันที่สนาม สามสามสาม นะฮะ วันนี้เราจะมาทดสอบนะฮะ Commando NTS นะครับ อันนี้เปลี่ยน พานท้ายเป็นของ ไต้ฝุ่นนะฮะ นี่ตัวนี้นะฮะ ก็ จะหล่อๆนิดนึงนะฮะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเรามายิงทดสอบพานท้ายตัวนี้ดูนะฮะ ว่า feel มันจะเป็นยังไงนะฮะ ไปลองทดสอบยิงกันดูฮะสักห้านัดหกนัด <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะฮะ เปลี่ยนพานท้ายมานะครับ Commando NTS นะฮะ ผมจะโหลด สามนัดนะฮะ โอเค save โอเคครับ พร้อมครับ โอ้ ปืนเคลียร์ครับ นี่ติดขัดไปหนึ่งลูกนะครับ ผมลองหยอดดู ครับนัดที่ติดขัดนะครับ โอเคพร้อม อ๊บ โอเคครับ เรียบร้อยครับปืนเคลียร์ครับ จะทิปไป ก็ feel ก็จะคล้ายๆเดิมนะฮะไม่ต่างกันมากแต่รู้สึกว่า ความ ความที่มันเป็นด้ามอย่างนี้ฮะมันจะ ขึ้นปืนได้เร็วนะฮะ ขึ้นปืนได้เร็วฮะ เพื่อนอันนี้ก็จะเป็นคอมมานโด NTS นะครับอีกกระบอกหนึ่งนะฮะแต่ตัวนี้จะเป็นพานท้ายเดิมเนาะ พานท้ายเดิมของมันอันนี้จะเป็นตัวที่ผมเอาไปเปลี่ยนพานท้ายนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าตัวเองชอบสไตล์ไหนนะฮะก็ เลือกเปลี่ยนพานท้ายกันได้นะฮะสำหรับ Commando NTS นะฮะตัวนี้ ผมจะลองยิงตัวนี้ดูนะฮะว่า feel มันต่างหรือเปล่านะ ขอสามนัด นี่ก็ กระสุนสนับสนุนจากพี่ชายผู้น่ารักของผมนะฮะ แบรนด์กระสุนเข้ามาได้นะฮะ <laughs> สปอนเซอร์วันนี้ เริ่มจะขายนาแล้วฮะเพื่อนๆยิงทดสอบให้เพื่อนดูโอเค พร้อมครับ กด save ครับพร้อม อ่ะโอเคครับ เริ่มยิง โอเคครับปืนเคลียร์ โอเคเพื่อนๆสำหรับตัวนี้ก็อีก feel หนึ่งเนาะมันจะคล้ายๆด้ามด้ามปืนพกนะครับ มันก็จะ อีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็ข้อดีของพานท้ายตัวนี้ก็คือ มันยืดหดอย่างนี้ได้นะครับหรือ สามารถถอด ถอดออกได้นะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ อ่ะเนี่ย สามารถถอดออกได้เนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆที่มีคอมมานโดอยู่แล้วก็น่าจะรู้ดีนะฮะตัวนี้คอมมานโด แปดจุดหก นิ้วนะครับก็ เล็กได้สั้นได้นะครับแต่ตัวนี้ พอเราเปลี่ยนพานท้ายไปแล้ว ก็ไม่สามารถยืดหดได้นะฮะคือ fix เลยแต่สามารถเปลี่ยน ระยะตัวนี้ได้นะฮะสามารถเพิ่มให้มันเข้ากับ ช่วงแขนของเพื่อนๆเนาะ ว่าบางคนแขนสั้นแขนยาวนะครับมันก็ ใช้งานได้คล่องตัวดีนะครับเหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่นะฮะที่ใช้ในงาน ปราบปรามอะไรอย่างนี้นะฮะสามารถ นำพาไปได้นะฮะสามารถ คือมันมันคล่องตัวผมบอกเลยมันเล็กกระทัดรัดคล่องตัวนะฮะ จะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ปิดไว้ก่อน ตัวนี้ก็เป็น เรมิงตันนะฮะสิบแปดนิ้วนะฮะถามว่า ปืนเคลียร์นะฮะ ถามว่าต่างกันไหมนะฮะถ้าเทียบไซส์ ก็ พอสมควรเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็คล่องตัวไปอีกแบบครับคล่องตัวไปอีกแบบนะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนพานท้ายใช้รูปแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะ ตัวนี้ผมก็ไม่ยิงแล้วกันเพราะว่าเรมิงตันสิบแปดนิ้วมันก็มี เพื่อนๆพี่ๆรีวิวเยอะแล้วนะฮะผมก็จะมา test ดู พานท้ายที่ผมเปลี่ยนไปจ่าเนตลองคอมมานโด NTS นะฮะอ่ะ
ปืนเคลียร์
ผู้ยิงพร้อมเริ่มยิง โอ้โหล่วงหมด ต่อไปเรียกเนตช็อตกัน <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนจากเนตชาโดเป็นเนตช็อตกัน
ช็อต ช็อตทั้งคน ช็อตทั้งคนช็อตทั้งปืน
<laughs> ช็อตไปหมด
โอเคครับ
โอเคเยี่ยม
รอบเดียวจบ
<laughs> อีกชุดอีกชุด เริ่มมันครับเพื่อนๆเริ่มมัน
ติดใจ
ติดใจ ต้องโดนแน่แล้วเพราะว่า คอมมานโดก็หมื่นแปดกว่าๆสวัสดิการหรือเป็นไต้ฝุ่นก็ได้
เมียจ๋าขอตังค์หน่อย
ฮะ พร้อมแล้วเริ่มยิงฮะ นี่ เห็นไหมยิงกับลูกลูกพวกนี้ไม่มีปัญหาเลยอันนี้เป็นลูกเก้าเม็ดของไทยอาร์มนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ แต่ตัวปลอกขาวไม่ใช่นะครับปลอกขาวที่ผมยิง จะเป็น ลูกเมียน้อยนะฮะนั่นลูกเมียน้อย
ปืน ปืนดีครับแต่คนยิงห่วย
<laughs> ปืนดีครับดีทุกอย่างยกเว้นคนยิงกับคนถ่ายเนี่ย <laughs> โอเคแต่มันเบาเนาะพูดถึงมันคล่องตัว
เบาครับพี่เบา
เบาแล้วก็คล่องตัวมากนะ
เหมาะสำหรับเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ วันนี้แล้วก็ถ้าให้ดีมีแผง มีแถบกระสุนน่ะที่เขาติดกันน่ะมันจะมีแบบสายรัดน่ะ รัดเข้าไปมันจะมีวงกระสุนหรือใช้กระสุนแบบตลับนะฮะ
อ๋อที่เป็นข้าง
เป็นกระสุนเอาไว้สำรองอีกสักแปดนัดนี่ก็เหลือเฟือละ โอเค จัดไป เพื่อนเดี๋ยวผมจะลองซ้ำดูอีกทีเนาะตัวนี้ พานท้ายไต้ฝุ่นนะฮะไต้ฝุ่น Antaman นะฮะเอามาใส่ในคอมมานโด NTS นะฮะใส่ได้พอดีเลยเพื่อนๆสวยงามนะครับมันก็มีสองสีนะฮะมีสีดำกับสีทรายนะฮะเพื่อนๆแต่กระโจมอ่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยเพราะว่ากระโจมมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะฮะ ผมลองซนดูแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบยิงอีกสักชุดหนึ่งนะฮะสักสามสี่นัดนะฮะ ผมต้อง save ก่อนนะฮะ โอเค เอาอีกแล้วเข้าไปอีกแล้วเอาใหม่สิ อ่ะ หนึ่ง สอง สามทั้งหมดสี่นัดนะครับเพื่อน พร้อมครับ กด save เริ่มยิง เป็นเคลียร์ครับ มันจะติดหน่อยลูกกระสุนอันนี้มันจะยาวกว่าลูก ลูกทั่วไปนิดนึงนะฮะความยาวของกระสุนจะยาวกว่ามันก็เลย จังหวะที่มันป้อนขึ้นไปมันไปชนกับช่อง chamber นะฮะ จังหวะที่เรากระชากขึ้นไป โอเคแต่ไม่เป็นไรครับก็ยิงได้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรฮะเราเปลี่ยนตัวนี้มานะฮะพานท้าย นะฮะของไต้ฝุ่นนะฮะแล้วก็เอามายิงทดสอบนะฮะเปลี่ยนใส่คอมมานโดนะฮะ NTS นะฮะ ของก็ดีจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนเลยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย